รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับเข้าสู่ Master Key Top Teen Concert ในโจทย์เพลงลูกทุ่งกันต่อค่ะ ซึ่งตอนนี้มีน้องๆออกมาโชว์ลูกคอกันไปแล้ว3คน
มาพบกับนักร้องคนแรกของเราเลย น้องมุกครับ
เพราะมากเลยนะคะ ที่บอกว่าไม่ถนัดร้องลูกทุ่งนี่ ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้จริงๆเลย
มาลุ้นกันเลยกับน้องมาตัง
แต่ขอชมเลยครับว่าหนูยังมีสมาธิแล้วกู้คืนมาได้ ลูกเจ๊นี่เก่งจริงๆ
พบกับหนุ่มสุราษฎร์น้องออฟ
อยากจะบอกว่าเสียงออฟเนี่ยพูดตรงๆเลยดังๆเลยว่าร้อยจังหู้เลยนี่
นักร้องคนต่อไปครับแมงมุม
น้องคนนี้นะคะเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะ เพลงสตริงเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆเลย เพลงลูกทุ่งก็ไม่หวั่นค่ะ น้องฮัสมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐลินีมาสมาน แอบหวังนิดๆว่าอาจจะได้ที่หนึ่ง อวบแต่เจ๋ง
สาวน้อยคนนี้จะมาแสดงความมหัศจรรย์บนเวทีนี้อีกครั้งหรือไม่ หรือทำได้มากน้อยขนาดไหนเป็นกำลังใจให้เธอด้วยฮัตสมี
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี และพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูสิ เสื้อคู่ให้ตั้งหล หนอาเสียบหล่นเทียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นตอนตี 4แม่ เสียดายจัง เฮ้อเสียดายจัง ตี 5ไม่ถึงก็จวนที่ทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าดี เขียนมาอ่อนอ้อซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่ามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอามุกมาบรรนุกนับเขาจับเขาที ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่เสียดายจัง เสียดายจัง ตี 5ไม่ถึงก็จวนที่ทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรได้อีกกระซีกระซิกน่ารักน่าดี เขียนมาอ่อนอ้อซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่ามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอาหมกมาบรรนุกหนักเขาจับเขาดี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่เสียดายจัง เสียดายจัง เสียดายจังนะ ขอบคุณค่ะ
กอดหน่อยเถอะ เอาปากไปอีกที
เอเขาชอบมากเลยเขาอยากจะไปหยิกแก้มแย่เลยเนี่ย มันเที่ยวน้องใช่ไหม
แม่วันนี้มาในเพลงสนุกสนุกเลยนะคะเต้นพริ้วค่ะน่ารักมากเลยทีเดียว
ใช่ขนาดไม่มีเอวยังอุตส่าห์ยักได้อะ
มีครับมีฮะนี่ฮะมีครับนี่
พร้อมที่จะฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังหนุ่มหล่อของเราก่อนเลยพี่ว่านครับ
เอาอีกรอบได้ไหมกำลังมันเลยอ่ะ โหแบบเนี่ยป้าเต้นลืมข้อเลยอ่ะ ฮัชมี่วันนี้มันดีมากนะ แล้วก็อันหนึ่งที่พี่ว่านชอบฮัชมี่ร้องเพลงมาตั้งแต่แรกนะครับ นั่นก็คือการร้องเพลงแล้วก็การเคลื่อนไหวที่มันเตรียมมาจนเหมือนไม่ได้เตรียมแล้วอะคือซ้อมจนออกมาเป็นธรรมชาติในแต่ละท่อน ถ้ายังสนุกกับการร้องเพลง แล้วก็การโชว์แบบนี้อยู่เนี่ย จะรอดูในวันที่หนูโตขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน ขอให้โชคดี ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ฝ้ายครับ
ต้องบอกว่าก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าชื่นใจที่น้องๆเนี่ยสามารถร้องเพลงได้ทั้งสตริงแล้วก็ลูกทุ่ง แล้วฮัสมี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งทุกอย่างแล้วก็สามารถพัฒนาได้อีกเรื่อยๆนะคะ วันนี้พี่ชอบค่ะสาวน้อย
ขอบคุณค่ะ
พี่ตั๊กบ้างครับ
หนูทำให้พวกพี่สนุกสนานเนี่ยหนูร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทำไมพวกเราถึงมีอารมณ์ร่วมไปกับหนู เพราะหนูบอกว่าเป็นธรรมชาติและสนุกกับมันจริงๆ อย่างเมื่อกี้พี่ตั๊กลุกขึ้นเต้นเนี่ยพี่ตั๊กลุกขึ้นเต้นด้วยความจริงใจนะเพราะ มันรู้สึกสนุกอยากเต้นอะไรเงี้ย แต่บางคนอาจจะลุกขึ้นเต้นเพราะว่านั่งนานเข่าล็อกอะไรเงี้ย นะคะ แต่พี่เนี่ยขึ้นเต้นเพราะพี่สนุกจริงๆ สนุกกับฮัสมี่จริงๆ ขอให้หนูรักษาตรงนี้ไว้นะคะลูก
ขอบคุณค่ะ
พี่เอครับ
ฮัสมี่ครับ จริงๆแล้วหนูอยู่ไกลจังเลยอ่ะ มันน่ารักที่สุดเลยนะ อยากจะหยิกแก้มจังเลย
เอ้ยเดี๋ยวที่ฉันนั่งใกล้ๆกันนะแกไม่อยากหยิกฉันบ้างเหรอ
ไม่เอาหรอกกลัวเปื่อยหลุดติดมือมา
โอ้โหเป็นไง
น่ารักมากลูก นี่แหละที่พี่รอดูนะครับ อย่างวีคที่แล้วเนี่ยถามว่าดีไหมพี่เอชอบนะ ชอบในน้ำเสียงและลีลาหนู หนูพยายามที่หนูเป็นเด็กที่ตั้งใจมากลูก หนูทำให้ทุกคนมีความสุขมาก เวทีนี้เป็นของหนูจริง ๆ ลูกดีมากเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
พี่สุบ้างครับ
การร้องเพลงจังหวะมันก็ต้องแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปเน้นว่าจะต้องทำเสียงสวยหรือว่าห่วงเอื้อนห่วงให้มันเพราะ ทำยังไงก็ได้ให้มันสนุก คือหนูทำสำเร็จแล้ว แล้วก็น่ารักมากๆด้วยเป็นธรรมชาติที่สุดพี่ชอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ยิ่งยงครับ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำอัสมี่นะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่อง ของการสับจังหวะให้มันมันกว่านี้นิดหนึ่งมันมันอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปยืดกับมันไปดึงมันเราจะทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นต้องมาลุ้นกันนะครับ กับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้นะครับ น้องฮัสมี